อ่าครับนะนะเย็นนี้ขออีกสักตัวนะครับ ขายรอกอีกสักตัวนะครับคลิปนี้ขายนะครับก็เป็นรอกมือสองญี่ปุ่นเหมือนเคยเหมือนเดิมนะครับตัวนี้เป็นทาทูล่านะครับ ตัวหนึ่งศูนย์สามปีสองพันสิบสี่นะครับ หนึ่งสาม เอช หมุนขวานะครับ ที ดับเบิลยู นะครับ นี่ ที ดับเบิลยู เอส นะครับเป็นสีทองนะครับ ตัวนี้ปีสองพันสิบสี่นะครับก็ มันก็จะตัวใหญ่ๆหน่อยนะ ตัวใหญ่ๆกว้างๆตกๆกว้างๆนะครับ spool ก็กว้างๆตัวนี้หมุนขวารอบหกนะครับมีแต่ตัวรอกไม่มีกล่องนะครับนะนะแขนเดิมหนอบเดิมนะครับ สีดำ รอบหก ร่องรอยก็มีอยู่บ้างอยู่นะฮะรอกมันรุ่นเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวจะ เดี๋ยวจะถ่าย ช้าๆให้ดูร่องรอยนะครับนะนะเอาเอาที่ฝาเฟืองก่อนนะ ฝาครอบเฟืองก่อนนะ ตัวหนังส่งหนังสืออะไรนี่ก็ไม่ได้ถลอกนะแล้วก็ยังติดชัดเจน ทุกตำแหน่งนะครับก็จะมีร่องรอยขีดข่วนอะไรแบบนี้เท่านั้นนะครับ อ่ะอันนี้ฝาเฟืองนะครับ ฝาแม่เหล็กนะครับ ฝาแม่เหล็กนะครับ ปรับแม่เหล็กเป็นสีทองนะครับนะเอ่อสีของไดว่าสีทองคือรอบหกนะครับสีแดงรอบเจ็ดนะครับ สีม่วงรอบแปดสีดำรอบห้านะครับก็จะประมาณนี้ โอเค body frame กลางด้านล่างนะครับดูร่องรอยนะครับ กระจังหน้านะครับ ด้านบนนะครับ เอาละนะครับร่องรอยก็จะประมาณนี้ ร่องรอยก็แบบนี้แหละแต่ว่าการทำงานนะครับ ยืนยันแล้วนะครับเนียนนุ่มลื่นนะครับ นี่ นิ้วตวัดแขนก็ยังลื่นเลยนะครับเห็นไหม ตัวหนอนทำงานปกตินะครับเฟืองตัวหนอนนะครับ ไม่สะดุดไม่ขัดนะครับ ลื่นดีไหมลูกปืนเงียบๆนะครับลูกปืน spool เสียงเฟืองไม่มีนะครับ ลื่นดีจริงนะลื่นดีจริงนะปั่นหลายรอบแล้วเนี่ยลื่นดีจริง โอ้อันนี้ปรับไปที่แปดยังลื่นอยู่เดี๋ยว เอาไปที่ศูนย์ ปรับชิดอีกหน่อย อ่ะ เสียงเสียงลูกปืนสปูนนี้ไม่มีเลยนะเงียบนะครับ อ่ะลื่นแล้วกันอ่ะผมว่า ดูดิ อ่ะ ตรงนี้คลิกเสียงมีนะครับ เบรกไม่ติดไม่ตายนะครับหมุนขวาเบรกไม่ติดไม่ตายนะครับอันนี้เปิดเบรกสุดๆนะครับ อันนี้เบรกกลางนะครับ อ่ะอันนี้ปิดเบรกแน่นๆนะครับ อ่ะไม่อยู่นะ spool กดไม่อยู่นะก็ไม่ได้กด อะไรเอาจริงเอาจังนะครับก็อย่างนี้ก็รู้แล้วนะครับว่า ว่าไปนะครับกดไม่อยู่นะครับ อ่าร่องรอยก็ ชัดเจนแล้วเนาะ ส่วนตัวหนอนนะครับ อืม เดี๋ยวผมเปิดสปูลให้ดู ลูกปืนสแตนเลสนะครับ เอ็น เอ็ม บี นะครับ อ่ะเรียบร้อยหมุนลื่นเฟืองเนียน มือสองญี่ปุ่นด้วยนะครับหมุนขวารอบหกไม่มีกล่องมีแต่ตัวรอกนะครับตัวนี้ น้าเอกขายที่ สามพันห้าร้อย บาทนะครับพร้อมส่งนะครับ สามพันห้าร้อย บาทนะครับสนใจก็พิมพ์จองได้เลยนะครับในในในเพจนะเห็นคลิปใน YouTube ก็เหมือนเดิมนะครับผมวางลิงก์ไว้ที่ เอ่อช่องคอมเมนต์อะไรนะนะก็ไปดูลิงก์เพจแล้วก็กดกดที่ลิงก์เพจทักข้อความเพจมานะครับถ้าเห็นใน YouTube นะอ่ะ สามพันห้าร้อย บาทนะครับตัวนี้สนใจก็รีบทักมานะครับผมว่าราคาก็ ไม่แพงถูกไหมก็ไม่ค่อยจะถือว่าถูกเลยนะ นะครับตัวนี้ก็อยู่ราคาพอดีนะครับเพราะว่าเป็นรอกมือสองญี่ปุ่นนะครับนะครับไม่ถูกไม่แพงนะครับราคานี้